สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำของโปรดลูกชาย คือเราไม่ต้องมีเตาอบเราก็ทำได้เช่นเดียวกัน แบบนี้สุดทอดนะคะ เราจะเริ่มจากน้ำอุ่นนะคะ หนึ่งถ้วยตวง ปกติแล้วมีนาไม่เคยตวงนะ มีนากะเอาอย่างเดียว ยีสต์ค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาหรือหนึ่งช้อนชาก็ได้แล้วแต่เรา น้ำตาลทราย ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วนะคะ เรารอให้ยีสต์เขาทำงาน ห้านาที พอเขาขึ้นฟูแบบนี้นะคะ ใส่น้ำมันพืช หรือน้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าวอะไรก็ได้ ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ กะกะเอา แป้งค่ะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งขนมปังก็ได้ เดี๋ยวกะให้ดู เกลือเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้แป้งจะหนึบๆหน่อย คนทุกอย่างให้เข้ากัน ถ้วยตวงที่สองยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะ แป้งต้องไม่รวบกันเป็นก้อน แป้งจะต้องหนึบหนึบ อ่ะ แป้งสองถ้วยตวงค่ะ สรุปแล้วนะ ใช้แป้งสองถ้วยตวง น้ำหนึ่งถ้วยตวง แต่ว่าการตวงแป้งของเรามันต่างกันนะคะ เพราะเราไม่ได้ชั่งให้เนาะ แป้งตวงแป้งต่างกัน เพราะฉะนั้นดูเนื้อแป้งเป็นหลัก ดูนะ แป้งจะได้หนืดๆแบบนี้ มันจะไม่รั่วเป็นก้อน หาอะไรคน ให้เขาเข้ากัน ใครซื้อไม้พายมีนาไปแล้วนะคะ ตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะ เล็กแต่ว่าทำได้ทุกอย่าง ใช้มานานแล้วนะ ปีสองปีปะ ยังไม่พัง กฎมันมีอยู่ที่ว่า อย่าใส่เครื่องล้างจานค่ะ ล้างด้วยมือ แล้วก็เอาตัวเนี้ยตากลม ให้เขาแห้ง เสร็จแล้วนะ เนื้อแป้งจะได้หนืดๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราพักแป้งเลย ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่า หรือถ้าใครจะทำตอนเช้านะคะ พักแป้งในตู้เย็นได้เลยค่ะ ตอนเช้าก็เอามาทำได้เลย คลายความเย็นสักห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ เอามาทำได้เลย วันนี้นะคะ เราจะใส่เป็นไส้ชีส มีนาก็จะมีพวกเชดดาร์ชีสหรือมอสซาเรลล่านะคะ แล้วเราก็มาขูดเลยค่ะ ขูดกับที่ขูดชีสแบบนี้ คือเราจะใส่ไส้อะไรก็ได้ แต่ไส้นั้นขอให้เป็นแห้งๆ ถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์ก็เอาไปผัดก่อนค่ะ ให้เขาสุกก่อนนะ เสร็จแล้ว แต่ตัวนี้ไส้ชีสอร่อยที่สุด หรือว่าใครจะทำเป็นไส้พิซซ่งพิซซ่าก็ได้ เทคนิคคือปิดให้สนิท เอามือแตะแป้งค่ะ แล้วก็ ทำงี้ โรย เอามือแตะแป้ง จกขึ้นมาแค่นี้ แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องตัดเป็นก้อนอะไรนักหนา โรยแป้งเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ดึง แค่นี้เอง หรือใครจะปั้นเป็นก้อนกลมๆก่อนก็ได้ ใส่ชีสลงไปค่ะ แล้วก็ปิด ปิดแล้วก็เอาไปทอดจบ นะคะ เสร็จแล้ว แค่นี้ ถ้าใครทำไม่ได้นะ อ่ะ เราดึงแป้งออกมาใช่ไหมคะ ก้อนหนึ่ง นี่มันจะติดมือแบบนี้ค่ะ แล้วก็แป้งโรยค่ะ แล้วก็ทำให้เขาเป็นกลมๆก่อนก็ได้ แบบนี้ แล้วพักไว้ก็ได้ หรือเราจะทำเลยก็ได้ ถ้าเราทำเลยก็ ดึงค่ะ คลึงดึงแบบนี้ ใส่ไส้ที่เราชอบ นะคะ แล้วก็ปิดเขา เอาไปทอดค่ะ น้ำมัน ร้อนปานกลาง เดี๋ยวไปทอดกันไป เทคนิคคือเอา เอาเนี่ยค่ะ กวักน้ำมันขึ้นมา น้ำมันร้อนๆเห็นไหม เขาก็จะพองขึ้น กลับด้านค่ะ กลับด้านธรรมดาเห็นไหม ง่ายจะตาย เดี๋ยวจะฉีกให้ดูค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้มีนารีบไปนะ เพราะว่าจะมีครูมาสอนพิเศษที่บ้านนะคะ ของลูกชาย นี่ บอกเลยว่า ลองทำดู แล้วจะรู้ว่า มันทำง่าย แล้วมันอร่อยด้วย เนี่ยค่ะ เห็นนะ เนื้อข้างในมันจะพองๆ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อืม